โอเคครับ ถัดมานะครับ เราจะไปคุยกันเรื่องของการ random ตัวเลขหรือว่าการสุ่ม ไม่ว่าจะเป็นการสุ่มตัวเลข หรือการสลับค่าตำแหน่งในค่า list ค่า value นะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเราจะต้องการ import ฟังก์ชัน random นะครับ import แบบนี้ import นะครับ แล้วก็ random นี่คือเป็นการ นำค่านำสูตรต่างๆ ที่ใช้ในการ random เข้ามา ทีนี้ อันดับแรกตัวอย่างแรกก็คือการ random ค่าที่มันเป็น integer นะครับ โอเคผมจะกำหนดตัวแปร 1 ตัวแปรคือตัวแปร x ให้ตัวแปร x นะครับ มีค่าเท่ากับ random แล้วก็ใช้สูตร ฟังก์ชันก็คือ random dot randint นะครับ randint ตัวนี้ rand แล้วก็ int ก็ย่อมาจาก random แล้วก็ integer นะครับ ทีนี้วิธีการกำหนดก็คือเราจะกำหนดตัวเลขระหว่าง สมมติกำหนดตัวเลขระหว่าง1ถึง10 ก็1, 10 แบบนี้ ครับ ก็คือให้มัน สุ่มตัวเลขตั้งแต่1ถึง10 ขึ้นมา 1 ตัว จากนั้นเราก็จะ print x ออกมานะครับ print x ออกมาครั้งแรกได้ 10 print ครั้งที่ 2 ได้ 4 ครั้งที่ 3 5 มันก็จะสุ่มตัวเลขไปเรื่อยๆนะครับ โดยใช้ฟังก์ชันตัวนี้คือ random.randomInt แล้วก็กำหนดค่า range ตั้งแต่ 1 ถึง 10 ถัดมาอย่างที่ 2 คือการสุ่มค่า float นะครับ สุ่มค่า float โดยนะครับ โดยใช้ กำหนดตัวแปร y เท่ากับ random dot random นะครับ แบบนี้ random dot random แบบนี้นะครับ มันก็จะสุ่มค่าที่เป็น float เป็นทศนิยมนะครับ เดี๋ยวลองสุ่มค่าออกมาดู รันออกมานะครับครั้งที่ 1 ได้ 0.182 ครั้งที่ 2 0.804 ที่ 3.855 ครั้งที่ 0.44 นะครับ มันก็จะ random ค่า float ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ อันนี้คือวิธีที่ 2 วิธีที่ 3 ถัดมา จะเป็นการสุ่มค่าจาก list นะครับ จะเป็นการสุ่มค่าจาก list ที่เรากำหนดค่าขึ้น สมมติว่าผมจะมี ตัวแปร 1 ตัวนะครับ ตัวแปร list เท่ากับ ผมจะกำหนดค่าตัวนี้นะครับให้เป็น ให้มีด้วยกัน 3 อย่าง สมมติมีผลไม้ 3 อย่างนะครับ แอปเปิ้ล บานาน่านะครับ แล้วก็ lemon โอเคสมมติว่ามี list นะครับแล้วก็มีค่าใน list เนี่ย3อย่างทีนี้อยากให้มันสุ่มนะครับ ให้มันสุ่ม เลือกมา1อย่างเนี่ยเราจะใช้ฟังก์ชันก็คือ random.choice นะครับ ก็จะกำหนดตัวแปรมา1ตัวนะครับ ให้ตัวแปรเป็น z ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ z เท่ากับ random.choice นะครับ random.choice แบบนี้ แล้วก็ด้านในนี้นะครับก็คือให้เอาค่า ตัวแปรที่เป็น list มาไว้ในวงเล็บ มันก็จะ random choice ใน list นะครับใน list ในนี้นะครับ แล้วก็ print z ออกมา ครั้งที่ 1 ได้ lemon ที่ 2 apple ที่ 3 banana มันก็จะสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือวิธีการแบบที่ 3 ก็คือการสุ่มค่าจาก list สุ่มค่าจาก list นะครับ ถัดมาแบบที่ 4 ก็คือการ สับไพ่นะครับการสับไพ่ ผมจะกำหนด ตัวแปร 1 ตัวกับตัวแปร card นะครับ card มีค่าเท่ากับ ใน list ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็มีแจ็คนะครับ queen แบบนี้ queen king แล้วก็ ace แบบนี้นะครับ สมมติว่า ใน list นี้เป็นไพ่นะครับแต่ละใบมี13ใบนะครับไพ่ card ทีนี้เราจะสุ่ม วิธีการสุ่มนะครับก็คือใช้ฟังก์ชัน random shuffle shuffle ที่แปลว่าการสับ นะครับ shuffle ด้านในนี้ก็คือใช้ list ใช้ชื่อ list นะครับ แล้วทีนี้เราก็ print card ออกมา มันก็จะสลับตำแหน่งกัน ไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้นี่คือการ shuffle ใช้ random shuffle นะครับ